ลุงชัย
อืม
มื้อนี้สิคืออารมณ์เสียแท้
อารมณ์เสียงไหนมามือใดมือใดก็รอดแต่บักเดียวเดียว
รอผู้ใด
มันสำคัญแฮงที่บักนี้
รรอไผ
ไอ้กระป้อมหาวนี่นะ
เออเขานัดจักโมง
เขานัดจังมงมันบ่นับเวลา
เออ
มันอยากมายามใดมันก็มา แย่อยู่มันบ่ตรงต่อเวลานะ
เออ
เด็กน้อยนั่งคอยอยู่ อยากให้คุณครูตรงต่อเวลา เขาชั่วเขาจะได้ร้องเพลงชาติ
ไอ้เล็กน้อย นี่ว่าเล็กน้อย
บ่เด็กน้อยจังไดเขียวน้ำนมบ่ทันได้เกิดอยู่
ไม่หมายถึงว่า
อ๋อบ่นึกว่ามีหยังฝากถึงกับปอมหาวะ
โอ้
บอกผ่านกล้องก็ดู
เขารอคนคนเดียว บักโคยเคี้ยวมึงเป็นอย่างจังมาซาบักชาติหมามึงคือบ่มาตามเวลาเขานัด
ปาดเจ็บอีหลีว่ะกระปอมหาวได้ยินคือสิปวดร้าวอุอันระทมบักคักเลย
เออ มันทุกรอบเลยทุกงวดทุกเวลาเลย
ซี่หนาดาก็ดูซี่หนาดาผ่านกล้องก็ดูซี่หนาดาผ่านกล้องไหม
ทีหลังมึงต้องตรงต่อเวลาเขานัดมาเวลาใดมึงต้องมาเวลานั้น
เออ
เพราะฉะนั้นสิไล่ออกเด้
คักเจ้าว่า
อืมไอ้หลีมันซากก็มูเขาตลอดเวลา มันยากอิหยังกันเด้ลูกก็บ่มี
บ่มีไดลูกน้อยติดก้นอ่อนต้อย
บักฟาซิวมันบ่ได้ยากเลย แค่มันสิปีกเวลาออกมานิดหน่อยนี่เฮ็ดแล้วมันไปหาลูกก็ได้
ตำนี้ล่ะจมให้เขายาวหลาย
บ่ได้เห็นมันทันจบเลย
ทันได้จบอยู่
เออ แล้วเป็นหยังมันยากอิหยังเช็ดผ้าอ้อมมือซักผ้าขี้ให้มันเด้อ
ออกขาของอยู่
อุ้ย ของก็ขาดจนลาดจนเมื่อยแล้ว
เอาเขาก็ซ้ำเศร้าเนาะ
ยังซ้ำอีกนะ
ตอนเขามากล้าด่าเขาว่า
มาให้มันมาให้ได้สิด่ามันนี่
ด่าว่าหยังก่อบักหยังก่อ
อิสิริมันก็ไป
บักบักบัก
ฝากค้อนแล้วอะ
บักคุยหยังก่อ
เดี๋ยว
ฮะ
อิสิริมันไปฝากค้อนแล้ว
สิริอันว่าแม่นลงขยะแล้วบ่สิริ
เดี๋ยวนาทีเจ้าวัดถึงยัง
ยังยังเดี๋ยว
รอกับปอมหามาก่อนบ่จะไปถิ่ม
โอ้ มึงบ่ติดหยังดอก ขอบอก
ติดหยังติดหยัง
บ่ติด
บ่ติดหยังแต่ติดหยังซั่น
มัน เออ เดี๋ยว มันเว้าบ่ได้
ก็ที่เขาไปนะ
เอาถ้า
ต้องมีหนึ่งเป๊ก
ถ้าเขามานี่ เจ้าต้องด่าเขาคือจังตอนเขาบ่อยู่เด้
อืม เดี๋ยวมันมาเถอะนะ
โอเค เดี๋ยวรอเบิ่งตอนต่อไป
อืมอ้าวสวัสดีครับผม
ทำไมไม่เป็นแบบนั้น
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
ตอนเขาบ่ทันได้มาเจ้าบ่ได้บอกจังซี่เด้ฮะ
อืม
ตอนเขาบ่ทันได้มาเจ้าบ่ได้บอกจังซี่เด้เป็นจังไดไปยืนข้างๆก็ดูไปลูก ฮะ
แล้วมึงไปกินสิ้นอยู่ใส่
เดี๋ยว
เมื่อกี้ไม่ได้ว่า
เดี๋ยว
เดี๋ยวเจ้าหันมาเบิ่งข่อยก่อน
สิ
เขามารอกันเหมือนเนี่ยอาจารย์นั้นก็มารอ
ใส่น้ำหอมกินละมุดบ่
เดี๋ยว
อืมกินหยังก็ได้หัวมันเถอะ
ข่อยถามเนี่ย
นอน
ตอนเขาบ่ทันได้มาเจ้าบ่ให้เขาจังได
แม่เนี่ยแม่แม่
บอกว่ามันเป็นอย่างไงคุณใช้สายเสมอเนี่ยมันตลอดอยู่แล้ว
บ่มันบ่ได้กัดมันบ่ได้
บ่แม่คนละม้วนเลย
มันบ่ได้ดูหวานปานนี้ มันบ่ได้ละมุนปานนี้เด้
คนละม้วนเลย
หืม
คนละม้วน
เจ้าด่าเขาสันขงสันขวานพุ่นนี้
บ่ สันเคลื่อนน่ะนะ
เอาลองลองดานกระโดดลอดาลอดาคือจังงั้นตอนเขาบ่มากระโดด
แล้วเป็นหยังต้องให้เพิ่นมารอ
อืม
คือบ่มารอเพิ่น
อ่า
ตีหนาว่างตีหนา
ไอ้บ้า
ตีหนา
ขี่มาขี่อยู่นี่ก็ได้
ที่ดูตลาดนี่
เดี๋ยว
เฮ้ยไอ้ฉุย
สวย
มันไปขี่นี่เจ้
คือว่าสวย
เจ้าเจ้าไปเบิ่งคลิปก้อนหนานี่โลด เจ้าที่เจ็บปวดระทมใจบักคักเลย แล้วด่าเจ้าแบบเจ็บเจ็บแสบๆมา
ก่อนกับหลัง
ไปสิบ่ซื้อเหล้าสุเก้าเจ้ากินอีก
บ่
ก่อนกับหลัง
เอาไปอยากเงินก็มีชื่ออยู่
เดี๋ยวข่อยถามเจ้าเนี่ย
แต่ทำไมบ่รักษาเวลาเนี่ย
ลุงชายหันหน้ามานี่ก่อน ตอนแรกเจ้าว่าทันเขามานี่ชายจะด่ามันคักๆเลย เจ้าว่าดิ
ก็ที่ด่ามันก็คักแหละแต่มันยิ้มใจได้ด่าบ่ออก
หรือเขาบอกเล่นปะ
เออ
โอ้ยขี้กากโพดแหม
คิดกับด่าบ่ออกหรือว่าที่ด่ามัน
อ่อนนี่หลีว่ะ
เอาอีพีแรกคือบ่คือสิ
เป็นการ์ตูนแหละ
ตอนตอนแรกมันบ่แม่นจังซี่แหมหันหน้ามานี่ก่อน
เขา
ถ่ายใช่ไหม
เขามาล้อกันเหมือนทุกคนนะซึ่งอาจารย์นั่นก็มาล้อเอาเสียงคือบรักษาเวลาก็เป็นดาราน่ะ
อืม เออบ่คือชายเลยเนาะ
ขอถามเนี่ย
ได้มาจะจะโมง
ชายลงมาเมาตั้งแต่หกโมงเช้า
ไปว่าอยู่คือได้น้ำหอมกินละมุดวะ
ถามแน่ แปลวเสืออหย่างมาย่างเขามาเห็นแต่เสือ
ก็เป็นพอสามมัดจ้ะ
เอา
นะ
เอาให้หันหน้ามานี่ก่อน ฝาก ฝาก ฝากถ่ายคลิป
ลบเรื่องอยู่แม่
เกี่ยวกับกระปอมหาวกันดูหันหน้ามานี่แหมหันหน้ามาเบิ่งกล้องแหม
อะปอน อย่าบิดเบือนไปทางอื่น
อิหยัง
เฮาเฮามาหันมาบอกกัน
เอาเหาเอง เดี๋ยวไปเอารถลงกัน
บ่เกี่ยวดอก
บ่เจ้าหัน
มันอยู่หันก็บ่เป็นหยัง
เจ้าหันมาหากล้องนี่แหมเออ
มันอยู่หันก็บ่เป็นหยังโอ้
เอาบ่ถ่ายปิดคลิปก็ดูไอ้นี่บ่บ่ถ่ายปิดคลิปแหม
เจ้าไปเห็นมันยิ้มตลอดเวลาบ่ มันผิดเวลา มันเลยตกใจ
เอาเขาก็ย่านเจ้าด่าเนาะเขาก็ยิ้มใส่เจ้าตัว
ก็ได้เนาะ
เจ้าใจอ่อนให้เขาเองเนาะ
มันเป็นจังซั่นตลอดเวลาอยู่แล้ว เจ้า
โอเคเอา
นัดมันจะมุ่ง
ซ้ำนี่ล่ะซ้ำ
อาจารย์นั้นมันจะ.